สวัสดีครับช่อง tongpaitongma นะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่ นครราชสีมาสถานีรถไฟนครราชสีมานะฮะที่จะมุ่งหน้าไปขอนแก่นนะฮะครับครับ ตอนนี้รถขบวนของโคราชขอนแก่นเนี่ย เอ่อ ได้มาถึงชานชาลาแล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้เวลาผมออกจากโรงแรมประมาณห้าโมงตีห้าครึ่งนะตีห้าครึ่ง นะฮะก็มาถึงที่นี่ก็ประมาณสัก ตีห้าสี่สิบห้าครับผมพร้อมที่จะขึ้นรถ นะฮะพร้อมที่จะขึ้นรถไปนะครับผมครับ ตอนนี้รถได้เคลื่อนขบวนเข้ามาแล้วฮะเข้าชานชาลาเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปที่รถนะฮะครับครับ วันนี้เมื่อถึงขอนแก่นปุ๊บเนี่ยเอ่อเราก็เราก็เดินนะฮะ ถึงสถานีขอนแก่นเนี่ยเราจะเดินทางไปที่วัดนะฮะ วัดหนองแวงนะฮะพระอารามหลวงนะฮะอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะครับผม นะฮะจังหวัดขอนแก่นนะครับผมครับ ก็น่าจะถึงอยู่ประมาณสัก สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงอะฮะประมาณนั้นนะฮะครับถึงสถานีขอนแก่นนะฮะครับผมครับ ตรงนี้เป็นวัดสวย อี พี หนึ่งนะฮะครับผม เอ่อ วัดสวย อี พี เนี่ยมันจะมีสอง อี พี นะฮะ อี พี หนึ่งและ อี พี สองนะฮะ อี พี สองนี่ก็จะเป็นศาลหลักเมืองกับ วัดทุ่งเศรษฐีนะฮะอยู่ด้วยกันนะฮะครับผม นะฮะเพราะจริงๆแล้วข้อมูลของเอ่อ วัดหนองแวงพระอารามหลวงเนี่ยข้อมูลเขาเยอะนะฮะครับผมตอนนี้เราขึ้นไป ที่รถไฟแล้วฮะ จากโคราชไปขอนแก่นเนี่ยสามสิบแปดบาทนะฮะครับผมนี่เป็นรถไฟท้องถิ่นนะฮะรถไฟท้องถิ่น ครับเราก็ เดินทางแต่เช้านะฮะก็ได้ไม่ร้อนนะฮะครับผม แต่วันนี้เราจะเดิน walk นะฮะเดิน walk ที่ขอนแก่นจริงๆอ่ะเออ เราถึงขอนแก่นเนี่ยเราเดิน walk เนี่ยประมาณสามวัดนะฮะแล้วก็แบ่ง อี พี นะฮะ เอ่อเพราะจริงๆ อี พี ของวัดหนองแวงพระธาตุอารามหลวงเนี่ยเพราะว่าข้อมูลเขาเยอะฮะครับครับ ข้อมูลเยอะก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นาทีนะฮะก็เลย ตัดส่วนนี้ไปเป็น อี พี สองนะฮะครับ นะฮะเดี๋ยวมารวมกันนะเดี๋ยวมันจะเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะ คนดูก็อาจจะเบื่อนะฮะครับผม ช่วงพระอาทิตย์กำลังก็ขึ้นพอดีเลยนะฮะครับครับตอนนี้ก็มุ่งหน้าฮะมุ่งหน้าไปขอนแก่นนะฮะครับครับ แต่ยังไม่ถึงขอนแก่นนะฮะครับผม ครับครับ เป็นทางผ่านเฉยๆฮะแต่นี้ตอนนี้ก็อยู่ในเขตของ เอ่อนครราชสีมาอยู่ฮะครับครับยังไม่ถึงขอนแก่นนะฮะครับครับ ครับ ก็วันนี้เราก็มีแผนนะสามวัดนะฮะทำไปสอง อี พี นะฮะวัดแรกเนี่ยคือวัดหนองแวงนะฮะ พระอารามหลวงนะฮะอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะครับผม อยู่แถวริมบึงนะฮะริมบึงแก่นนครนะฮะในตัวเมืองขอนแก่นเลยนะฮะ ก็จากสถานี รถไฟขอนแก่นไปถึงที่วัดหนองแวงเนี่ยก็น่าอยู่ประมาณสัก สองจุดห้า กิโลถึงสามกิโลฮะครับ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  สถานีขอนแก่นนี่มันก็จะมีนะมีตลาดหรืออะไรพวกนี้นะครับผม ครับครับ แต่เราคงไม่ได้แวะกินนะฮะเพราะเรากินในรถไฟแล้วฮะครับผม ครับ กินหมี่โคราชเขามาขายไปดีแล้วก็ไม่ต้องกินละ กินในรถไฟแล้วเดี๋ยวเราเดินวอล์กต่อเลยนะฮะครับผมครับครับ ใกล้แล้วฮะใกล้ถึงแล้ว ครับครับน่าจะอยู่ประมาณสักสิบโมงสิบโมงครึ่งอะไรเงี้ยผมว่านะ ครับครับครับ อ่า ใกล้แล้วนี่สถานีสุดท้ายแล้วฮะสถานีหน้าก็น่าจะเป็นขอนแก่นนะฮะครับผม ครับครับ ตอนนี้ช่อง tongpaitongma นะฮะเรา ทำคลิปวัดสวยจังหวัดขอนแก่นนะฮะครับครับครับ ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายวัดในขอนแก่นเนี่ยผมก็กะจะ เดินทางไปใหม่อีกรอบนะฮะ เพราะตอนนั้นมัน อะไรก็ไม่พร้อมทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องฝนด้วยเจอฝนด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้ววัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยจริงๆข้อมูลน่ะมันมีมากกว่านี้นะแต่เราถ่ายทำไม่ได้ฮะเพราะฝนตกหนักมากเลย นะฮะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีขอนแก่นแล้วครับผมนะฮะเออ สถานีนี้เขามีพระพุทธชินราชด้วยนะสาธุสาธุนะฮะครับครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วฮะ สถานีขอนแก่น สถานีขอนแก่นนี่สถานีใหญ่นะครับครับ เอ่อแต่ สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเงี้ยก็ ผมว่านะ ไม่ค่อยครบครันเท่าไหร่ เพราะจริงๆเป็นสถานีใหญ่ก็จริงนะแต่ห้องน้ำไม่มี ห้องอาบน้ำอะฮะไม่มีนะฮะครับครับครับตอนที่ผมกลับเนี่ยผมก็ต้องไปอาบน้ำที่ตลาดนะฮะตลาด ไม่ได้แล้วก็เดินทางกลับเลยนะฮะตอนสองทุ่มครึ่งนะฮะครับผมครับครับ นี่ก็สถานีขอนแก่นนะฮะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเอ่อ ก็เข้าห้องน้ำหรืออะไรพวกนี้โอ้ยเดินไกลฮะสถานีนี้ผมว่าใหญ่จริงนะ แต่ฟาร์มอำนวยความสะดวกไม่ค่อย work เท่าไหร่ ขอนแก่น ครับครับ ตอนนี้เราก็ ถึงสถานีขอนแก่นแล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปวัดหนองแวงนะฮะครับผมพระอารามหลวงนะฮะครับครับ อยู่ในกลางเมืองนะฮะ วัดนี้อยู่ใจกลางเมืองเลย แต่แถวริมบึงแก่นนครนะฮะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะครับผมครับ ตอนนี้เราก็เรียกแท็กซี่ฮะเรียกแท็กซี่ ไปที่วัดนะฮะโอเคตอนนี้ถึงวัดแล้วครับ ตอนนี้ถึงวัด หนองแวงแล้วครับผมพระอารามหลวงนะฮะครับครับ จริงๆวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะดั้งเดิมเป็นขอนแก่นมีอายุมากกว่าสองร้อยปีนะฮะครับ ขณะที่พระธาตุแก่นนครนั้นน่ะก็เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองห้าสามเก้านะฮะ โดยสร้างในวโอกาสของรัชกาลที่เก้าครองศิราชสมบัติห้าสิบปีนะฮะ ครับ วัดเนี้ยมีเก้าชั้นแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนะฮะกราบไหว้ขอพรนะฮะ ครับวิหารข้างบนนะฮะครับผมแล้วก็เราก็เดินเป็นชั้นๆแล้วก็ชั้นที่เก้าเนี่ยมามีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ฮะ ต้องไปสักการะที่ชั้นเก้าต้องเดินขึ้นไปนะครับผมครับครับ วัดนี้เปิดประมาณแปดโมงเช้านะฮะครับผม ปิดตอนหกโมงเย็นนะฮะครับผมครับ จริงๆวัดหนองแวงเนี่ยเอ่อเดิมชื่อเป็นวัดเหนือนะฮะ ตั้งขึ้นตั้งแต่พศสองสามสามสองนะฮะ ครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายทัศนียภาพ หน้าวัดไปเรื่อยๆนะฮะมีจุดเช็คอินตรงไหนเราก็ถ่ายนะฮะครับครับ จริงๆแล้วจุดเช็คอินของวัดเนี่ยนะ มันก็จะมีชั้นหนึ่งนะฮะครับผมครับ ไหว้พระธาตุนะฮะครับ ไหว้พระธาตุแล้วก็ แล้วก็ชั้นเก้านะฮะครับ ต้องเดินขึ้นไปชั้นเก้าฮะถึงไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะฮะครับ ก็เดี๋ยวแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีความหมายแต่ละชั้นนะฮะพระเจดีย์นะฮะเจดีย์เก้าชั้นนะฮะครับ แต่ส่วนใหญ่คนชาวบ้านชาวบ้านนะเขาก็บางทีก็ไม่ได้เรียกวัดหนองแวงนะเขาเรียกว่าวัดเจดีย์เก้าชั้นเงี้ยเออ คนชาวบ้านชาวบ้านเขาก็บอกว่าวัดเจดีย์เก้าชั้นนะฮะสวยนะฮะวัดนี้สวยนะเป็นอารามหลวงด้วยนะฮะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายรอบๆวัดให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะความสวยนะฮะของวัดนะครับผม แต่เรายังไม่ขึ้นไปนะตอนนี้อยู่หน้าวัดอยู่ครับครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดอยู่เราไม่ได้เดินขึ้นไปนะฮะครับ ตอนนี้เราก็แผนภาพนะฮะ เจดีย์เก้าชั้นนะฮะตรงนี้นะฮะครับครับ ทรงยอดนี่มันก็จะคล้ายๆเหมือนเอ่อพระธาตุพนมนะฮะได้เรียนแบบพระธาตุพนมมานะฮะ จำลองกับพระธาตุพนมมานะฮะครับ เนี่ยความสูงของเจดีย์เนี่ยอยู่ประมาณแปดสิบเมตรนะฮะครับผม มีสี่มุมนะฮะ นี่เราก็ถ่ายความสวยให้กับเพื่อนๆได้ดูก่อนนะฮะด้านหน้าของวัดนะฮะครับ เรามาถึงนะฮะเราก็แผนภาพด้านหน้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะฮะครับครับ เดี๋ยวก็เดินเข้าไปในวิหารนะฮะครับครับ สวยนะสวยสวย ศิลปะโบราณแบบประยุกต์ ครับครับ เนี่ยแล้วก็แผนภาพนะฮะครับครับเจดีย์เก้าชั้นนะฮะครับผม โอ้แต่จริงๆหน้าฝนนี่ สวยนะท้องฟ้าสวยเป็นก้อนๆสวยเลยครับ นี่ก็เป็นพระอารามหลวงนะสวย จุดไหนสวยๆแล้วก็แผนภาพให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะครับผม ครับครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรตรงพระวิหารนะฮะครับผม ครับครับ วัดหนองแวงครับ ครับ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปแล้วฮะครับครับ อ่าเดินเข้าไปแล้วครับผมครับครับ ก็มีด้านหน้าซ้ายนะฮะชิดซ้ายไปก็มีพวกวัตถุมงคลนะฮะ ครับผมวัตถุมงคลนะฮะครับครับ ตรงนี้ตรงนี้มันก็เป็นพวกกระดิ่งนะฮะครับครับเป็นพวกกระดิ่ง ทำบุญด้วยกระดิ่งนะฮะครับเขียนชื่อไปตรงกระดิ่งนะฮะแล้วก็แฝงเอานะฮะครับ แล้วก็ฉีกทางซ้ายไปเลยนะฮะครับผม ครับ นี่เป็นวัตถุมงคลของวัดหนองแวงนะฮะครับครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะครับผมครับครับ วัตถุมงคลนี่เราก็ถ่ายถ่ายไม่ให้ดูนะฮะเพราะเราก็ไม่ได้เช่าอะไรนะฮะครับ มีเสื้อผ้าด้วยนะมีเสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้าของวัดเลยนะฮะครับ เสื้อผ้าของวัดนะฮะครับ ตอนนี้ก็ตักบาตรนะฮะตักบาตรใส่เหรียญพระนะฮะครับครับ เดี๋ยวเราฉีกซ้ายไปเลยนะฮะยังไม่ไหว้ฮะไป survey ก่อนนะฮะครับผม ไป survey ก่อนว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างเนี้ยฮะ ใส่บาตรเป็นเหรียญนะฮะครับผมครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นวัด พระประจำวันหรืออะไรพวกนี้ฮะครับสักการะนะฮะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะครับครับ ครับ มีหลายอย่างฮะด้านในนะฮะครับครับ ด้านในมีทุกมุมเลยฮะนี่ชั้นหนึ่งนะฮะชั้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราก็ไปสักการะที่วิหารตรงพระธาตุนะฮะมันจะมีพระธาตุข้างล่าง เอ่อกับ เอ่อท่าน เอ่อพระธรรมวิสุทธาจารย์นะฮะครับผมครับ มีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งด้วยนะฮะครับ ครับ ฉีกซ้ายออกมาฮะนี่ชั้นหนึ่งนะฮะชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง แล้วก็ survey ก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับครับ สวยนะฮะสวยชั้นนี้สวยมาก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากฮะครับครับ ตอนนี้เราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะครับผมพระพุทธชินราชนะสวยงามมากนะฮะครับผมครับอยู่ในวิหารนะฮะครับเป็นซุ้มซุ้มซุ้มไปนะฮะครับครับ ตอนนี้เราก็ไล่กราบไหว้ขอพรแล้วฮะครับผมครับ ตอนนี้ก็กราบไหว้ขอพร มีจุดไหว้ขอพรเยอะนะฮะ ชั้นหนึ่ง ขึ้นไปนี่วิหารเนี่ย จุดไหว้ขอพรเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็ เป็นเจ้าวาดองค์เก่านะฮะ เจ้าวาดองค์เก่า พระธรรมวิสุทธาจารย์นะฮะคูณขันติโกนะฮะ อดีตเจ้าอาวาสคณะภาคเก้านะฮะ พระอารามหลวงจังหวัดหนองแวงครับ นี่อดีตเจ้าอาวาสครับ มาเดินเข้าไปนะฮะเราเดินไปต่อเดินต่อเดินต่อครับครับ นี่ก็เป็นอดีตเจ้าวาดนะฮะเตี่ยเจ้าวาดนะครับครับ ที่เคารพศพนะฮะของอดีตเจ้าอาวาส ตอนนี้เราก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะฮะถวาย กราบไหว้ขอพรนะฮะครับครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพระวิหารนะฮะครับ สาธุสาธุครับครับ ช่อใบสีนะช่อใบสี กราบไหว้ขอพรนะฮะไหว้เสร็จแล้วก็มาแผ่นภาพนะฮะที่เรากราบไหว้ขอพรไปนะฮะ องค์นี้ก็อดีตเจ้าวาดนะฮะหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ ครับ พระธรรมวิสุทธาจารย์นะฮะ คูณขันติโกนะฮะ อดีตเจ้าวาดเนี่ยประธาตุ นี่กราบไหว้ขอพรด้วยนะฮะครับ โอ้สวยสวย ที่ชั้นห้าก็มีพระธาตุนะฮะพระธาตุ ชั้นเก้าชั้นเก้า โทษทีชั้นเก้า ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปชั้นชั้นนะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดชั้นที่แปดชั้นที่เก้า เพราะตรงนี้เราอยู่ในเจดีย์เก้าชั้นอยู่นะฮะอยู่บริเวณเจดีย์เก้าชั้นอยู่ นะฮะ ตอนนี้เราก็ กราบไหว้ขอพรนะฮะครับขอพรกับพระนะฮะ ครับครับทำสังฆทานอะไรก็มีนะฮะครับครับ ด้านนี้ต้องเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับครับ ละสังขาร ศพท่านนี่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะครับผม อดีตเจ้าวาด ตอนนี้เราก็มาไหว้นะฮะครับครับ ไหว้พระศพนะฮะพระศพ ละสังขารนะฮะครับครับ คือจริงๆวัดนี้มีพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่นะฮะ หกสิบห้า ตารางวานะวัดนี้ครับผม ตอนนี้เราก็เขียนชื่อกระดิ่งนะฮะครับครับ ครับเขียนเขียนชื่อ เราก็ทำบุญนะฮะแล้วก็เขียนชื่อสะเดาะเคราะห์นะฮะครับครับ ก็ขอขอพรนะฮะเขียนชื่อไปแล้วขอพรนะฮะครับครับคนเขียนก็เยอะฮะเอากระดิ่งแล้วไปแฝนนะฮะ เขามีให้เลือก กระดิ่งทองกระดิ่งเงินนะฮะครับผม เราก็เลือกเป็นกระดิ่งทองนะครับผม ตอนนี้เราออกมาข้างนอกเราก็แพนนะฮะ นะฮะ แพนภาพนะฮะ เจดีย์เก้าชั้นนะฮะเดี๋ยวสักพักเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ อันนี้เราเดินออกมาครับครับครับ เดินออกมาแผนภาพเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปใหม่นะฮะเดินเข้าไปใหม่ แผนภาพให้กับเพื่อนๆนะฮะครับ นี่ด้านนอกนะฮะด้านนอกนะฮะจุดเช็คอินก็มีตรงนี้ฮะ วัดหนองแวงนะฮะพระอารามหลวงนะฮะจุดเช็คอินก็เจดีย์เก้าชั้นนะฮะครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อขึ้นไปชั้นที่เก้าฮะครับครับ เดี๋ยวนี้เราก็เดินขึ้นไป แล้วก็เดินเข้าไปอีกรอบนะฮะครับครับเดินเข้าไปอีกรอบหนึ่ง โอเคจะมีรายละเอียดนะฮะพระธาตุอยู่ชั้นเก้านะฮะ ชั้นที่หนึ่งหอประชุมชั้นที่สองพิพิธภัณฑ์อีสานชั้นที่สาม หอปฏิบัติธรรมชั้นที่สี่หอปฏิบัติธรรม หอปณิธภัณฑ์อะไรเงี้ยชั้นที่หกอ่า รายาจารย์ ครับครับ หอแปดหอพระธรรมอะไรเงี้ยครับครับ ชั้นที่เก้าชั้นที่เก้า แล้วชั้นที่หนึ่งเมื่อกี้เราก็กราบไหว้ พระธาตุแก่นนครไปแล้วนะฮะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นชั้นสองนะฮะ ชั้นที่สองก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะพิพิธภัณฑ์พวกท้องถิ่นอะไรเงี้ย ของใช้ของของคนอีสานนะฮะครับผม ชั้นที่สองก็เป็นหอปฏิบัตินะฮะพัดยศอะไรพวกนี้นะฮะชั้นที่สาม ลิฟต์ไม่มีนะฮะเราต้องเดินขึ้นไปนะครับผม เราต้องเดินขึ้นไปนะครับ เก้าชั้นนะฮะครับ เก้าชั้นก็ ชั้นที่เก้าก็เป็นหอพระพุทธก็มี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะฮะของพระพุทธเจ้าฮะ ที่ได้รับมาจากที่พม่านะ สารีริกธาตุ จากประเทศพม่าเลยนะชั้นเก้า เราไปกราบไหว้ขอพรนะฮะ ครับผมขึ้นชั้นสอง พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะชั้นสอง ที่ต้องออกไปข้างนอกนะแล้วก็เดินเข้ามาอีกทีนะฮะแล้วก็ขึ้นชั้นสาม ครับครับเนี่ยขึ้นชั้นสาม ถ้าไม่มีอะไรเราก็ผ่านนะฮะครับเราก็ไม่ได้ถ่ายทำให้ดู เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นสามนะฮะ หอพระยศฮะชั้นสามนี่ก็เป็นหอพระยศ หมายถึงเวลาขึ้นเนี่ยมันก็ต้องออกมาข้างนอกแล้วก็ขึ้นเข้าไปอีกทีนะฮะครับ เขาคงทำแบบนี้ก็ให้ดูวิวด้านล่างด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วัดนี้อ่ะเนี่ยพระยศนะฮะพระยศ ชั้นสามนะฮะครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปถ่ายทำให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะครับผม เพราะวัดหนองแวงนี่มันใกล้ๆบึงแก่นนครนะฮะบึงแก่นนครนะฮะเราอยู่ข้างบนนี้เราเห็นบึงเลยฮะครับผมครับ อ่านี่ชั้นที่ห้านะฮะครับผม เป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะฮะครับผม อ่าชั้นที่หก แกะสลักไม้สักนะ นี่พระรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเยอะ ตามชั้น นี่เราก็ออกมาแผ่ภาพอยู่ข้างนอกนะฮะครับด้านหน้าไปนี่คือบึงแก่นนครนะฮะ ครับ นี่ขึ้นไปชั้นเจ็ดนะฮะครับผม ตรงชั้นเราก็ไม่แวะนะฮะไม่ได้แวะผ่านไปเลยนะฮะครับครับ อ่าเนี่ยชั้นเก้าแล้วชั้นเก้า นี่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะฮะของพระพุทธเจ้าที่ได้รับมาจากประเทศพม่านะฮะ แล้วก็กราบไหว้ขอพรนะฮะครับผมเนี่ยชั้นที่เก้าฮะครับ หลังจากนั้นเราก็ กราบไหว้ขอพรอะไรเสร็จแล้วก็มา ดูวิวนะฮะดูวิวด้านบนนะฮะครับ อยู่ด้านบนสาธุสาธุครับผม เนี่ยจุดเด่นก็คือจุดนี้ฮะครับครับ ในของเจดีย์เก้าชั้นนะฮะครับผมครับครับแล้วก็มาแผนภาพจากข้างบนลงล่างนะฮะครับผม โอเค ตอนนี้ก็หมดฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะฮะไปเป็น อี พี สองนะฮะของช่อง tongpaitongma นะฮะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งนะฮะครับ เอ่อ วัดหนองแวงนะฮะพระอารามหลวงนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะครับครับใน อี พี หนึ่งก็ฝากให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะ ฝากช่อง tongpaitongma ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ